ว้าว สำบายดีสำบายดีพี่น้องเบิร์สกูสุคนเลยเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยรวมทั้งที่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศก็คือกันเนาะแม่น้องโซกาทักทายสำบายดีมื้อนี้กาแม่น้องโซกาสำบายดีตอนแดงๆคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กาแม่น้องโซกาสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งวิธีการลกกาคือเก่าแต่ว่าลกมื้อนี้กาบ่ได้ลกผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมีคนซอยอยู่ก็คือตาเพิ่นตาเพิ่นขึ้นจากเผาสวนก็ได้มาซอยแม่น้องโซกลกกาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่นน่ะแม่น้องโซกบ่ได้ให้ลกซอยเพราะว่าอันเพิ่นบ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็พาไปกวดเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ไข้แน่แล้วแหละเดี๋ยวก็เลยให้เพิ่นเอาน้องโซกอยู่เฮือนหั้นนะ แต่ว่าก่อนไปก็แม่น้องโซกก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาให้กำลังใจกันตลอดมาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวติดตามรับชมไปนะแม่น้องโซกพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เพราะว่าคุณเคียวโลกพี่น้องเอ้ยย่านมันค่ำเพราะว่าเฮาอยากให้ได้กาหลายๆแล้วเฮาจะเข้าไปดำหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยเข้าไปดำหน้าบ้านแม่น้องโซกหน้าเจ็ดไห้คือแม่น้องโซกเว้านั่นแหละโอเคเดี๋ยวไปอันเดี๋ยวไปโลกกาก่อนบัดนี้ ส่วนตาเพิ่นก็ลกถ่าอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิเป็นเวลาประมาณอันสามโมงแลงพี่น้องเอ้ย สามโมงแลงก็ยังแดดอยู่ แดดกะเติบอยู่ ทางตาเราลุกถ่าอยู่ กะก็งามงามพี่น้องเอ้ย ทางตาเราก็ตกกะทอนทอนอยู่พี่น้อง เพิ่นลงมาก่อน ผาดน้ำมุกน้ำใจเลยโอ้
บอนบ่ออกกับเขา
โอ้ย
ก็อันหักหลาย มันตอกมันคือช่องเจ็ด แม่นอีหลี ว้า
<laughs> หยังพอ
ตอกสองสี่
จับถกสองเซน พวดท่ามัดกาเพิ่นพี่น้องเลย
มัดใหญ่มัดดี
มัดใหญ่ถึงงามพร้อม
ลำมวนอีกอ่ะ
ลำม่วนอีกของเพิ่นน่ะ อืมคันของเพิ่นน่ะเพิ่นว่ามัดใหญ่คันของแม่น้องโซเพิ่นว่ามัดน้อยพี่น้องเอ้ย เถียงกันน้ำมัดกาสองพ่อลูกก็ได้
น้ำบ่ได้เขีย ยังบ่มันอยู่อีหยัง บ่ โอ้ยเอาน้ำยังอีกเฮ้ย ลงเหรอ น้ำ โอ้ยปลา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 
ปลาอยู่ไสล่ะ
ที่มันลอย
โอ้ยเจ้าก็ได้ ปลาอยู่ไส
โอ้ย
ทางยายก็ลงมานำนะพี่น้องเอ้ยมาแต่พาน้องโซกซื้อขนม
ขนม
<laughs>
โอ้ย
อมก่อนก่อนคุณหนัง
ขอกระจินขนมพี่น้อง แซ่บบ่
ขนมอันนี้บ่เจ้าอม
แซ่บบ่ ตายเลย ฮันตะบาบ่สบายง่ายก็ได้ลงมาน้ำเลยพี่น้องเอ้ยเจ้าเศร้าหรือว่าเจ้าจงลงมานะ
ว้ายไปเลย
ใครแน่นะเพิ่นว่า เมื่อวานนี่ก็ว่าสิพาไปซักยาพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันแพทย์เพิ่นบ่ซักให้ เพราะว่าอันทั้งง่ายแล้วอันเราแพ้ยาพี่น้องเอ้ยซักยาหยังก็ยากเฮาต้องอันระมัดระวังอย่างดีจังซักไหล ก็เลยเอายามากินเพิ่นว่าไข้แน่ก็เลยลงมาลกกาซอยแม่น้องโซพี่น้อง
เขาก้อน
ของข้างใต้ก็ก็เหรอ
หยังนะพ่อ คุ้มแอนขนมเอาแล้ว เจ้าอมขนมแต่ว่าแควเฮียนแล้วเจ้าแควแห้งบ่มีเออ
แล้วเบ้เลยเบ้เลยอ่ะเบ้เลย
ทั้งน้องโซ่ก็เอิ้นนะ เล่นอยู่หันนะลูก เล่นอยู่หันเลยละ
ก็เห็นเขาคือว่าอ้าว บ้านกะทิยามันยุ่งหลายว่าเอาเขาหา ที่ยา ยาที่เราว่าอีบอก มาเสียไป หน้ากำลังยาเหื่อออก โอ้ยเจ็บแอว บ่บายไป เอาเติมดูเกิดบ้าน
มันก็หนักลงมาอีกเลย
โอ้ย
ตกบ่
นะคะ
ตกโลดตกลงน้ำควรโลด
รับปรากฏ
หวัง โคตร
จับดีๆเอาแต่ที่นอนเจอ จับวิธีเอาหรอไม่ได้
ตกอย่างนั้น
ลูกก็เจ็บ
ปากห้องคึม อืม
บ่หาบ่หาที่เฮ็ดก็อู้กัน โอ้ย อยากจะบอกไปเอาเนาะ ต้องหาเอาก็เป็นหนีมัน ใส่มันอีก
อ่าที่ตกกำลังนะ มัน ตกแรงขึ้นมาก
อืมเสียงห้องคึมๆ โอ้ยโบ เตะหัวหัวกันละวัน
เอ้ย บ่แม่นกูซีดเวลาซีดโอยถือบ่สัตว์ เอาไปไหมสบาย
เฮ้คือเพิ่นหันหวดหัวเจ้าของนั่น
ไปเว้าเข้าหัวตา
หมวกเอามาใส่ เพื่อลกกาแล้วมันบุ้ย โอ้ยมือได้เนาะคือบ่ได้กินข้าวนี่บาดนี่ แต่มันจะอยากเฮียแท้
แน่จะได้ให้ของการ จะได้จะบารู้ที่ดูไปเบิดคือ
ๆเดี๋ยวกระตกมาอีก
แล้วบ่แม่นตุก เออ
มันคนมันถึกห้ำบ่ล่ะ
บัวมึงแล่นเขาไปเก็บมะเขือย่านที่เจียงรถแล่นเขาสุด
เบิ่งเอาก่อน คนถึกห้ำ
เพราะว่าตรง นั่งเขาแต่โต๊ะห้องมาค่ะ ว่า ใช่คือว่าเฮ้ย
แหมเขามาลำนั่นนี่ไปลกตัวนั้นก่อน
แม่น
ลำลงไปเด้อโลด
เอากะลำเป็นแถวไปเลย
มันยังจะสามไม้นี่ มันเป็นม้วนโลด ตัวไรเบิดแหละใช้น้ำขาดน้ำ
กล้าน้อยเดียว ไปส่งเขาแล้วก็เมื่อเลย
ไปผูกงัวที่ผูกบนต้นเสากลางอยู่เด้อ เชือกอันที่เขาไว้ใน เขาไว้เขาใกล้
ที่นั่งคักสิพอ นั่งก็นั่งใกล้มึงบ่งคักแน่
นี่
โอ้ข้างหลังอะนะ เรียนมาไตงง ตอนในกาตะเว้นกะยับลงยับลงเลยพี่น้องเอ้ยแม่น้องโซกะเสขึ้นจากการเตะกาก่อน ขึ้นหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันกะไก่สิค่ำนะ ส่วนกากะหลายๆเติบเลย กะสิอยู่ในประมาณห้าหกสิบมัดเลยพี่น้องเอ้ย ลูกสามคน พอได้อันเมื่อรับมื้ออื่นโอเคเดี๋ยวแม่น้องโซกะสิขึ้นก่อนบัดนี้ ไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน ส่วนอาหารแดงแม่น้องโซกมื้อนี้กะสิมีปลาพี่น้องเอ้ย เมนูปลาทั้งสองอย่างอันนี้สิเป็นปลาทูส่วนนี้ก็สิเป็นปลาดุกปลาดุกนี่แม่น้องโซกสิปิ้งพี่น้องเอ้ย ปิ้งแล้วก็แม่น้องโซกสิอันสิก้อยอ่ะก้อยปลาดุกพี่น้องเอ้ยเคยเฮ็ดอยู่บ่ก้อยปลาดุก เดี๋ยวแม่น้องโซกสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อก้อยปลาดุกเด้อ โอเค เดี๋ยวเอาไปปิ้งก่อน เดี๋ยวหั่นปลาไปปิ้งก่อน เป็นค่ำมืดก็จักสิหาหยังกินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ปลาคัง ได้ปลาสองตัวก็สิมาปิ้งกับก้อยซ้ำ ลมฟ้าลมฝนมาแล้วพี่น้องฝนสิตก เป็นฝนเป็นลม โอเคเดี๋ยวเอาไปปิ้งก่อน ไปปิ้งก่อน โอ้ย โอเคเดี๋ยวไปปิ้งปลาทูก่อน เดี๋ยวเกลือใส่ก่อน ปาดเสียงลมแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนสิมาแล้วบัดนี้ โอเคเผาปิ้งเผาสุกพี่น้องเอ้ยฝนล้มมาแล้ว เดี๋ยวพริกปิ้งปลาดุกก่อน ว้าว เดี๋ยวทาปิ้งปลาดุกสุกผู้ใดไม่ต้องโซกจังสิข้างอันปิ้งปลาทูต่อ ตอนนี้กับปลาดุกก็คือสิสุกเลยแหละ เดี๋ยวเอาออกไปพักก่อน เดี๋ยวข้างปิ้งปลาทูต่อก่อน โอเคปิ้งปลาทูกับปลาไปนี่เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่น้องโซก็สิเอาปลาดุกไปพักก่อน เดี๋ยวเอาซีนปลาทูออกแล้วก็พักก่อน แหมเบาไปแล้วว่าซีนปลาทูพี่น้องเอ้ย ไปแล้วแม่น้องโซก็ได้ บอกไปว่าจักทีประมาณนี้ ซีนปลาลูก แม่น้องโซกสิก้อยเอา เอาก็เอาแต่ซีนมัน เอาซีนออกแล้วเราก็พักก่อน พักให้มันมุนๆซะมันเป็นตอนสำนึงแบบคือห่อผักมันสิดับนกสิดับนก ผักกับบริให้มุ่นปานใดพี่น้องเอ้ย เอาผักเอาสำนึง นี่โอเคเดี๋ยวทำการก่อยก่อนเดี๋ยวอันป้าไว้นี่ก่อนจักหน่อยปลาลูกก็ได้เดี๋ยวไปพลิกปิ้งปลาทูก่อน โอเคปลาทูกับพริกแล้วเลยเดี๋ยวไปดาบปลาลูกก่อน เดี๋ยวซอยผักใส่ก้อยก่อน เดี๋ยวเอาผักหอมใส่ แล้วก็ปรุงมัน ใส่ชูรส ใส่เกลือ ข้าวคั่ว พริกใส่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตากับยายบ่กินเผ็ด สุดท้ายก็ตามด้วย น้ำปลาแดก แล้วก็ตามด้วยมะนาวบัดนี้ ฮาตกก้อยปลาดุกพี่น้องเอ้ย อืมคือสิเข้ากันดีละเดี๋ยวซิมก่อนจะหน่อยหนึง อืม โอเคพี่น้องเสียบคือเก่า นี่พี่น้องกับข้าวแดงมื้อนี้กะแม่น้องโซกะและก้อยปลาดุก แล้วก็ปิ้งปลาทู ตัวนี้ก็สิเป็นผัก มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแดงนำกันเด้อ ปลาตก อืม คัก แซ่บ
เนี่ย
สลัด อืม
พ่อบอกเกม
สลัดก็งามงามเหมือน
พ่อบอกแกมีบริเกม
หวานหวาน
อืม ย่างเราทำ
ตำแจ่ว ก็จะเอาพริกเลยมา
ไม่เข้าไม่เป็นมา
อืมพอ กับลาบปลาคักนะ ในเวลานี้กะแม่น้องโซก็ได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วกะคลิปนี้กะขอปิดลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าจังพบกันใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาใหม่ๆกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้แม่น้องโซนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไป ส่วนที่ว่าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามไว้ให้แม่น้องโซนี่เด้อพี่น้องเด้อ